เครื่องบินโดยสาร ATR-72 ของบราซิลประสบอุบัติเหตุตกเสียชีวิตยกลำ ผู้เชี่ยวชาญชี้เครื่องบินหมุนติ้วสูญเสียการควบคุมก่อนตกลงกระแทกพื้น ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต หกสิบเอ็ด คน เครื่องบินลำดังกล่าวเป็นของบริษัทโวพาส ขึ้นบินจากเมืองคาสคาวิลรัฐปารานา มุ่งหน้าไปยังสนามบินเซาเปาโล ก่อนที่จะประสบอุบัติเหตุตกในเมืองวินเฮโด ซึ่งอยู่ห่างจากเซาเปาโล แปดสิบ กิโลเมตร เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสอบสวนเหตุการณ์ดังกล่าว โดยปรากฏภาพเครื่องบินหมุนติ้วเป็นวงกลมก่อนตกลงพื้น ทำให้มีการตั้งข้อสังเกตว่าเครื่องยนต์ของเครื่องบินอาจจะดับ หรืออาจมีน้ำแข็งเกาะภายใน เบื้องต้นยังไม่มีการระบุสาเหตุการตกที่ชัดเจน